สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำการทดลองการออสโมซิสของแครอทนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องมีคือ 1. แครอท 1 ท่อนที่ตัดออกมา 8 เซนติเมตร และควักไส้ด้านใน 6 เซนติเมตร 2. ดินน้ำมันเอาไว้อุดรูตรงหัวของแครอท 3. หลอดดูด 4. แก้วเปล่า 5. แก้วที่ใส่น้ำตาลเชื่อม 6. แก้วที่ใส่น้ำเปล่า ขั้นตอนที่ 1 นำแครอทใส่ลงไปในแก้วเปล่า แล้วนำน้ำตาลเชื่อมเทใส่ลงไปในแครอท ขั้นตอนที่ 2 นำดินน้ำมันมาอุดรูที่หัวแครอทพร้อมกับใส่หลอดไว้ตรงกลาง พอนำหลอดมาใส่ตรงกลางของดินน้ำมันแล้วนำน้ำเปล่ามาเทไว้ข้างในแก้วประมาณครึ่งเกือบเต็มของแครอท จากนั้นรอ 30-40 นาที แล้วมาดูผลลัพธ์กันนะคะ
ผ่านไป 40 นาทีแล้วนะคะ สรุปว่าการเปลี่ยนแปลงระดับสารละลายซูโครสในหลอดแก้วเกิดจากความแตกต่างระหว่างความเข้มข้นของสารละลายซูโครสในช่องแอร์คอร์สกับความเข้มข้นของสารละลายซูโครสในบีเกอร์ โดยโมเลกุลของซูโครสมีขนาดใหญ่จึงไม่สามารถแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ซึ่งเป็นเยื่อบางๆทำหน้าที่เป็นเยื่อเลือกผ่านของแครอทได้ แต่โมเลกุลของน้ำมีขนาดเล็กจึงสามารถแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ของแครอทเข้าไปในช่องได้